สังเกตด่วน บางเรื่องไม่ใช่เรื่องปกติของทารก แต่เป็นสัญญาณได้รับสารอาหารไม่พอ มาดูกันเลยค่ะว่า สัญญาณทารกได้รับสารอาหารไม่พอมีอะไรบ้าง และก่อนจะไปดู อย่าลืมแวะกดไลค์ตรงนี้ เป็นกำลังใจให้ทีมงานกันนะคะ ท่านที่กดไลค์ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยทุกท่านเลยค่ะ อยากรู้ไหมคะ ว่าจะรู้ได้ยังไง ว่าลูกได้รับสารอาหารไม่เพียงพอ นอกจากน้ำหนักน้อยไม่ตามเกณฑ์แล้ว ยังมีอีกหลายสัญญาณที่บ่งบอกได้ว่า ลูกอาจได้รับสารอาหารบางชนิดน้อยเกินไปอีกด้วย มาดูกันค่ะ สัญญาณทารกได้รับสารอาหารไม่พอ 1. มีอาการหดหู่หรือกระวนกระวาย อาการนี้สามารถเกิดได้ หากไม่ได้รับโปรตีนในปริมาณที่เพียงพอ เพราะว่าในโปรตีนนั้นจะประกอบไปด้วยกรดอะมิโน ที่มีความสำคัญต่อการส่งสัญญาณระหว่างเส้นประสาทภายในสมอง การได้รับโปรตีนไม่พอ จะทำให้เซลล์ในสมองทำงานและส่งสัญญาณได้ไม่ดี ทำให้เด็กกระวนกระวาย ไม่สบายใจและหงุดหงิดค่ะ 2. มีอาการพูดช้า อาการพูดช้าสามารถเกิดได้กับเด็กที่ได้รับวิตามิน B12 ไม่เพียงพอค่ะ วิตามิน B12 สามารถพบได้สูงในเนื้อวัว เนื้อไก่ เนื้อหมู เนื้อปลา หอย นม และไข่ 3. ผิวและผมแห้ง เจ้าตัวเล็กบ้านไหน ผมแห้งเป็นไม้กวาดต้องฟังด่วนเลยค่ะ การที่ผิวและผมของลูกแห้งนั้น เกิดจากการขาดไขมันที่เป็นตัวทำละลายให้วิตามิน เช่น วิตามิน A D E K นั่นเองค่ะ คุณแม่ควรให้ลูกกินอาหารประเภทถั่วลิสง ข้าวโพด ธัญพืช ไข่ น้ำมันตับปลา ก็จะช่วยให้ผมและผิวของลูกชุ่มชื่นแล้วล่ะค่ะ 4. เป็นไข้หวัดบ่อย หากลูกเป็นไข้หวัดบ่อย อาจเกิดจากลูกได้รับวิตามินซีน้อยไปค่ะ คุณพ่อคุณแม่ลองปรับให้ลูกทานอาหารที่มีผักผลไม้มากขึ้นนะคะ 5. อารมณ์ฉุนเฉียว การได้รับสารอาหารที่ไม่เพียงพอ มีผลต่อการรักษาสมดุลของฮอร์โมนค่ะ หากลูกเสียสมดุลของฮอร์โมน จะทำให้ลูกมีอารมณ์ฉุนเฉียวหงุดหงิดง่ายนั่นเองค่ะ ผลการศึกษาพบว่าไขมันโดยเฉพาะโอเมก้า 3 ที่ได้จากแซลมอน ซาดีน และปลาแมคเคอเรล มีส่วนสำคัญในการรักษาอารมณ์ที่ดีให้คงที่ค่ะ 6. เหนื่อยง่าย ไม่สดใส เด็กๆที่ขาดธาตุเหล็กจะเหนื่อยง่าย อ่อนแอ ประสบภาวะสมองตื้อไม่สดใส แนะนำให้เสริมอาหารประเภทเนื้อสัตว์ ถั่ว ธัญพืช ผัก และผลไม้อบแห้ง เพื่อป้องกันการขาดธาตุเหล็กที่เป็นส่วนสำคัญในการพัฒนาสมองค่ะ เมื่อลูกได้รับสารอาหารไม่เพียงพอ จะส่งผลต่อพัฒนาการในทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นสมอง ร่างกาย หรืออารมณ์ ดังนั้นคุณพ่อคุณแม่ควรสังเกตและใส่ใจอาหารที่ลูกทาน เพื่อให้ลูกได้รับสารอาหารที่เพียงพอต่อการเจริญเติบโตของเขาค่ะ สังเกตทุกสัญญาณส่งเสริมพัฒนาการที่แข็งแรง อยากรู้อย่าลืมกด Subscribe ปุ่มวงกลมตรงกลางไว้นะคะ และกดปุ่มกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่อัปเดตก่อนใคร